เอาเลย
โอมบารมี ครูบา อาจารย์ ประดิษฐาน ลงนะตรงกลางใจ
ไพเราะมาก
แค่พูดเอื้อนเอ่ยคนฟัง
แน่น คน หลับ
รัก
ไหล
ใคร อยู่คน
คนแห่งใด
แห่งใด
คนมา
คนมาเม
เม
ตตา
ตตา
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม ขึ้นปากกลางใจ
ปากกลางใจ ผู้ใดก็ตา
ผู้ใด ก็ตาม
ม ต้องลงมนตรา
มนตรา
จงไม่อา
จงไม่อาตามดวงใจ
ตามดวงใจ ให้ไป
ให้ไปจากฉัน
จากฉัน แม้
แม่ยามหลับไหล
ยามหลับไหล ยังคะนา
ยังคะนึง
นอนตื่นลืมตา
นอนตื่นลืมตาร้องไห้
ให้ครวญ
ครวญกัน
ให้มันลืมค่ะ
เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน
เรียกหาแต่เพียง ชื่อฉัน
ศรพระรามปากกลางใจ
พระรามปากกลางใจ
มัน นะ นะ
จง
ยาวไหม นะ
จึง
เม
ตา
ตา
และนี่คือส่วนหนึ่งของโชว์ที่19
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ ไหนสวดสังฆหะเสร็จแล้วกรวดน้ำต่อเลยค่ะ นี่
ร้องเพลงรัก
ถ้ามีโชว์นี้ฉันขอคืนบัตรนะ
พี่สุริยา
ว่าไงจ๊ะยัง
อันนี้จากใจเลยนะ
จ้ะ
โอ้โห พอพี่ร้องเพลงกันปุ๊บ
อืม
หนูนี่สะกดคำว่าแดนเซอร์ไม่ถูกเลยอะ
มัน